จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้นะครับทุกท่านจะได้พบกับผมนายธีรรัตน์รัตนถารับหน้าที่เป็นพิธีกรตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึงเวลา 8 นาฬิกาครับ และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR แนวทางปฏิบัติที่ดีของการจัดการเรียนในสถานการณ์โควิด -19 ในรูปแบบ On Demand ของโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกจังหวัดพิษณุโลกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 และต่อเนื่องด้วย VTR การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของโรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ไปชมกันเลยครับ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สพป.พิษณุโลกเขต 1ได้ดำเนินการบริหารจัดการตามรูปแบบของ วัคซีนโมเดล PLK1 และได้วางหลักให้สถานศึกษาปฏิบัติคือ การจัดการเรียนการสอน ต้องดำเนินต่อไป โดยปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ให้สอดคล้องกับบริบท และศักยภาพของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความพร้อม และความแตกต่างระหว่างบุคคล ของนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาวะยากลำบากได้อย่างเหมาะสมที่สุด
โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการความพร้อมทั้งด้านบุคลากร ด้านสื่อการสอนในการรับมือกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างดี โดยสนับสนุนครูผู้สอนในการพัฒนาสื่อการสอน และมุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อความสะดวกของผู้ปกครองและชุมชน จึงนำมาสู่นวัตกรรมที่ดีประเภท On Demand ครับ
สำหรับแนวทางปฏิบัติที่ดีของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก จัดรูปแบบการเรียนการสอนประเภท On Demand เป็นนวัตกรรมการสอนที่ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมการสอนประเภท On Demand ของช่อง Krubird Channel มีรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดเนื้อหา นักเรียนสามารถเลือกเรียนย้อนหลัง หรือเรียนล่วงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเนื้อหาการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ภาษาพาที หลักภาษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ครบครัน ทั้งบทเรียนในหนังสือเรียน แบบฝึกอ่าน แบบฝึกออกเสียง ทำให้เข้าใจ และมีทักษะกระบวนการคิด อีกทั้งยังเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนได้อย่างโดยง่าย การเปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูนำมาสู่การวัดผลการเรียนรู้ เมื่อบุตรหลานได้ศึกษาวิดีโอสำเร็จแล้ว หากยังไม่เข้าใจก็สามารถเรียนทบทวนเนื้อหาใหม่ได้อย่างไม่จำกัด จะเห็นได้ว่าช่อง Krubird Channel ช่องทางแห่งการเรียนรู้รูปแบบประเภท On Demand ยังเป็นสื่อการเรียนรู้ที่อำนวยความสะดวก และแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ในสถานการณ์แพร่ระบาดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะสำหรับตัวดิฉันเองคิดว่านวัตกรรมการสอนที่ครูสร้างขึ้นมาทำให้ดิฉันรู้สึกว่าง่ายต่อการดูแลบุตรหลานในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเข้าใจตามที่สื่อการสอนของครูจัดให้มาค่ะ และสามารถทบทวนได้ทุกเวลาในเวลาว่าง และยังสามารถลดภาระของผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณครูโรงเรียน และภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เด็กผู้ปกครองอย่างดิฉันเอง สามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย ในสถานการณ์แพร่ระบาดนี้ทำให้สะดวกและง่ายต่อการดูแลของผู้ปกครองด้วยค่ะ